หมดเวลาสำหรับวันนี้แล้วแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนเพราะว่าในช่วงหน้าเรามีสิ่งดีๆมาฝากสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสวัสดีครับ
ผู้ชมครับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะฮะเป็นอดีตนักร้องนักแสดงที่มีชื่อเสียงครับที่ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงครับซึ่งถูกพูดถึงมากในทศวรรษนี้ครับต้อนรับพี่เชนธนาครับพี่เชนสวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีคุณผู้ชมนะฮะก็ต้องบอกว่าแหมพอนานๆที่จะมีคนพูดถึงเรื่องนักร้องของผมนะครับก็ต้องบอกว่าสมัยเป็นนักร้องเนี่ยผมก็มีความสุขมากนะฮะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราใช้ชีวิตสดใสแล้วก็เต้นทุกวันนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าพอมันเหมือนได้ออกกำลังกายทุกวันแล้วชีวิต happy เจอแต่แฟนๆซึ่งสมัยนั้นเนี่ยแฟนเพลงนี่แบบว่าไม่เหมือนยุคนี้นะยุคนั้นคือต้องโทรไปขอที่ดีเจ
บ ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ อาใช่
แล้วเพลงก็จะขึ้นที่หนึ่งระดับประเทศนะครับแล้วก็จะไม่มีแบบว่าเอ้ยสมัยนั้นก็เริ่มเป็นซีดียุคท้ายๆแล้วก็ต้องมาแจกลายเซ็นตลอดนะครับก็วันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเออเราก็รู้สึกมั่นใจเพราะเราออกกำลังกายทุกวันเต้นทุกวันนะครับแต่ว่าพอเราลาวงการเนี่ยผมก็ลาวงการมาประมาณปีนี้ปีที่แปดแล้ว
ครับ อา ครับ อืม ครับ อืม
นะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมนะเออเราอาจจะไม่ได้เต้นแล้วเราเริ่มขี้เกียจขึ้นนะครับแล้วก็อายุมากขึ้นด้วยท้ายที่สุดเนี่ยก็อยากจะใส่ใจตัวเองนะครับโดยสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็เปิดบริษัทนะครับชื่อว่า
ครับ อืม <chuckles> ครับ ครับ
Amado นะฮะซึ่งจริงๆ Amado เนี่ยก็เป็นภาษาสเปนแปลว่าสุดที่รัก
ครับ
นะครับก็คือตั้งใจดูแลคนไทยนี่แหละแล้วสุดท้ายคนไทยก็เลือกเรานะครับ
อืม
ตลอด แปด ปีนี้ก้าวสู่ปีที่ แปด แล้วนะครับก็ต้องบอกว่ามีรางวัลที่การันตีคือต้องบอกว่าอาจจะเป็นปมด้อยในชีวิตผมแล้วกันคือชีวิตนี้เราเป็นนักร้องเนี่ยเรามีเป้าหมายอย่างหนึ่งคือผมเนี่ยอยากมีคอนเสิร์ตใหญ่เป็นของตัวเองแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยวงก็แตกนะครับแล้วก็ยุคสมัยเปลี่ยนนะครับดาวน์โหลดเพลงก็เริ่มไม่ดีขึ้นนะฮะก็กลายเป็นว่ากลายเป็นความฝันที่ทำไม่สำเร็จแต่สุดท้ายมาทำสำเร็จในโลกของธุรกิจครับซึ่งคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าการจะบอกว่าแบรนด์ของเราเองเนี่ยเป็น
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืม
number one นะครับหรือว่าจะบอกว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะก็ต้องมีที่มาที่ไปและพิสูจน์ได้และมีหน่วยงานการันตีนะไม่ใช่มาบอกว่าวันนี้ของผมคือที่หนึ่ง
ครับ
อันนี้โดนหิ้วเลยนะครับผิดกฎหมายโฆษณานะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเราก็ได้รับการการันตีนะครับว่าเป็นคอลลาเจนชนิดผงหรือชนิดชงดื่มซึ่งเป็นแบรนด์ยอดนิยมของคนไทยในปี
เออ
สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งเกิดจาก Marketeer เนี่ยนะฮะนิตยสารชั้นนำทางด้านธุรกิจเนี่ยไปเก็บสำรวจนะครับทั่วประเทศไทยเลยเพราะว่าคำถามก็ถามเลยว่าเนี่ยคอลลาเจนมีเต็มท้องตลาดเลยนะครับถ้าเกิดว่าคนไทยจะยกให้สักหนึ่งยี่ห้อเนี่ยเป็น number one brand Thailand เนี่ยคนไทยคิดว่ายี่ห้ออะไรนะครับเขาก็ตอบมาเลยว่าเป็น Amado คอลลิจิคอลลาเจนนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมขอชงทิ้งเอาไว้พ
ครับ
ิสูจน์ให้ดูก่อนเพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจเลยนะครับเพราะว่าสมัยผมเด็กๆเนี่ยคุณแม่ผมเนี่ยบังเอิญนะครับเป็นเพื่อนกับเจ้าของเต้าหู้ยี่ห้อหนึ่งนะครับที่อัดหลอดพลาสติกเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ อืม
แล้วอาอีคนนั้นเนี่ยเขาก็เล่านะครับว่าสมัยที่เขาทดลองเต้าหู้ยี่ห้อนั้นเนี่ยเขาก็บีบทิ้งอยู่หลังบ้านเนี่ยเสียไปเป็นกิโลกิโลตันๆครับไม่คิดว่าวันหนึ่งครับชีวิตจะกลับมาเจอกับตัวเอง
อืม อืม ครับ
ผมก็ชงแล้วทิ้งเนี่ยนะครับชงแล้วเสียมันไม่ใสสักทีมันยังเหม็นคาวมันยังมีน้ำตาลเนี่ยชงแล้วเสียเป็นตันเหมือนกัน
อืม อื
นะครับท้ายที่สุดเราก็เลยได้สูตรนี้มาจนสุดท้ายได้รับการยอมรับนะครับว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมของคนไทยนะครับแล้วก็ตะกี้มีรางวัลอีกอันหนึ่งก็คือ Business Plus นะ Business Plus เนี่ยก็ต้องบอกว่าดีใจมากเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
Business Plus เนี่ยชื่อรางวัลก็คือ Product of the Year เลยนะครับซึ่งรางวัลนี้นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าแบรนด์น้องใหม่หรือว่าแบรนด์ใหม่ๆจะทำได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าต้องเกิดจากการสำรวจด้วย
อืม
เกิดจากการเข้าไปทำโพยด้วยนะครับท้ายที่สุดเราก็ได้รางวัลนี้มา
ครับ
ซึ่งเป็นความภูมิใจนะเพราะว่าเดินไปเนี่ยก็เจอ ซี อี โอ ของธนาคารชื่อดังหลายแห่งนะฮะ ซี อี โอ ของบริษัทประกันชีวิตหลายแห่งนะครับแล้วก็มีหนึ่งในผู้ใช้จริงนะครับที่ต้องบอกว่าวันนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะครับนั่นก็คือป้าพรของเรานะครับเพราะว่าป้าพรนี่นะครับก็เป็นพนักงานนวดแผนไทย
อืม
คือต้องบอกว่าคอลลาเจนเนี่ยสุดท้ายนะครับมันจะเป็นส่วนประกอบของน้ำในไขข้อ
ครับ
ที่มีส่วนประกอบส่วนประกอบของคอลลาเจนอยู่ สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเราดูแลตัวเองไม่ดีทานอาหารไม่ครบห้าหมู่พักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยส่วนพวกนี้ก็จะร่อยหรอขึ้นลงไปนะครับก็เลยทำให้เกิดคำว่าอาหารเสริมนั่นเอง คือทานเพื่อเสริมเข้าไปในส่วนที่เราอาจจะดูแลตัวเองไม่ดีครับป้าพรพอทานครับทุกวันนี้นวดวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมงแล้ว
อืม
แกก็บอกว่าแกรายได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่ารับลูกค้าได้มากขึ้นแล้วก็มั่นใจเพราะว่าแกเนี่ยเรียกได้ว่าใช้ข้อในการทำทำมาหากินเลยแล้วกันนะครับแล้วก็มีออฟฟิศซินโดรมคนหนึ่งครับก็คือคุณบิวครับ
ครับ อืม ครับ
นั่งและน้ำหนักตัวขึ้นเรื่อยๆครับนะทุกทุกหนึ่งปีน้ำหนักขึ้นห้าโลจนร้อยกว่าโลแล้วอยากจะกลับมาใส่ใจตัวเองแต่สุดท้ายไม่ทันครับเพราะว่าน้ำหนักเหนือหัวเข่าสองในสามของร่างกายเนี่ยรับไม่ไหวนะครับจนสุดท้ายครับผมก็เลยแนะนำบอกว่าลองคอลลาเจนกระป๋องทองเลยเพราะว่าพ่อผมก็ทานพอพ่อผมทานเนี่ยพ่อผมกลับมาวิ่งลู่วิ่งได้ด้วยการทานอาหารครบห้าหมู่ด้วยพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณบิวก็เลยวิ่งได้ครับทุกวันนี้เลยควบคุมน้ำหนักได้นะและสุดท้ายครับวัยรุ่นถ้ากินคอลลาเจนเร็วใส่ใจเรื่องผิวแบบน้องใบเฟิร์นเลยเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ปริมาณที่มากพอในทุกวันนะครับจะได้เรื่องผิวด้วยซึ่ง
อืม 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 ครับ
น้องใบเฟิร์นเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่ทำงานหนักแล้วกันนะครับก็ยังแลดูสดใสนะครับแลดูมั่นใจซึ่งตอนนี้นะครับต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกและต้องบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายของโปรโมชั่นนี้เลยเพราะว่าโปรโมชั่นนี้จะได้แค่ครั้งเดียวรอบเดียว
อืม
หนึ่งพัน สายต่อ หนึ่ง ปีเท่านั้นนะครับวันนี้จะเปิดโปรโมชั่นเลยนะครับนี่ฮะคอลลาเจนไซส์ใหญ่เท่าหน้าผม สองแสน มิลลิกรัมทานได้เกือบ สอง เดือน สอง กระป๋องเกือบ สี่ เดือนครับ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้ สอง กระป๋องใหญ่แล้วใช่ไหมครับแต่วันนี้ครับจะแถมให้อีกครับแถมไปเลยอีก สาม กระป๋องเป็นซื้อ
โอ้โฮ
สอง กระป๋องใหญ่แถม สาม กระป๋องใหญ่กับ หนึ่งพัน สิทธิ์ที่โทรทันเท่านั้นถ้าโทรเป็นสาย หนึ่งพันเอ็ด จะได้แค่ สอง แถม สอง นะครับแต่วันนี้ซื้อ
อืม
สอง แถม สาม ครับถ้าพร้อมแล้ว สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นโทรมาเลยครับ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับถามว่าทำไมภูมิใจว่าเอ้ยมันมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเพราะว่าจริงๆเนี่ยไซส์กระป๋อง หนึ่ง เดือนกระป๋องเล็กของเราเนี่ยนะครับก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้ว
ครับ
แต่วันนี้ครับซื้อ สอง แถม สาม หารออกมาเหลือกระป๋องละ ห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทแต่ต้องโทรทัน หนึ่งพัน สายเท่านั้นนะครับก็ต้องรีบโทรมาแล้วถ้ายังไม่มั่นใจครับนี่คือความสบายใจที่คนไทยเนี่ยเลือกให้เราเป็น number one brand Thailand เพราะว่าชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลความรู้สึกส่วนตัวคือไม่มีกลิ่นคาวแบบนี้ใส่กับกาแฟดำก็ได้ใส่กับอาหารก็ได้ใส่กับน้ำส้มคั้นก็ได้นะครับทุกๆเช้าเลยนะครับวันนี้รีบโทรมาครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้ สอง กระป๋องใหญ่แถม สาม กระป๋องใหญ่แหมมีความสุขมากเลยเวลาพูดคำว่าสามนะครับมันเป็นโปรโมชั่นที่ผิดธรรมชาติมากๆนะซื้อ
ครับ
สอง แถม สาม ครับแต่ราคาเดิม ส สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ โทรมาครับที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอท อามาโด เก้าเก้า จัดส่งฟรีด้วยนะครับ จองสิทธิ์ฟรีด้วยนะครับสิ้นเดือนเงินเดือนออกค่อยนัดไปส่งก็ได้
ครับ
หรือว่าอยู่บ้านสิ้นเดือนค่อยนัดไปก็ได้นะครับ แล้วก็บอกแค่ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรไม่ต้องจดเลขบัญชี ไม่ต้องไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ บอก สาม อย่างพนักงานจะเอา ห้ากระป๋องเนี่ยซื้อ สองแถมสาม ไปส่งหน้าบ้านภายใน
อืม
สาม วันเลยแล้วค่อยจ่ายเงินสดเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่มีค่าจัดส่งด้วยนะครับ แล้วก็ล่าสุดเรามีบริการผ่อนชำระด้วยสำหรับท่านที่มีบัตรเครดิตนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่ เดือน เมื่อซื้อ สามพัน บาทแสดงว่าเซตนี้จ่ายไม่ถึงเดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าได้กินคอลลาเจนไปถึงนู่นเลยครับ ตุลาคมปีนี้เลยนะฮะใส่ใจตัวนี้ตั้งแต่วันนี้กับโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายกับ
อืม
สิบ วินาทีสุดท้ายนะครับ ถ่ายรูปเบอร์โทรไว้ก่อน จดเบอร์ไว้ก่อนเผื่อจะทัน หนึ่งพัน สิทธิ์นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอท อามาโด เก้าเก้า กับคอลลาเจนกระป๋องทอง หนึ่งล้านมิลลิกรัม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่เชนมากๆเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ยินดีมากเลยครับมีความสุขมากครับ ขอบคุณครับ
ครับ